ทุกคนครับร้านเย็นอาหารเย็นที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือร้านคุโมนินะ ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่มีภาษาอังกฤษเดี๋ยวผม description ไว้ให้นะครับว่าชื่อร้านอะไรนะครับ อร่อยสุดๆนะครับ ตอนนี้เรากลับจาก USA แล้วนะครับ มาอยู่ที่นิปปอมบาชิ ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ ตรงข้ามตลาดคุรุมงมาร์เก็ตนะครับ เป็นร้านซูชิที่ผมตามรอยยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมานะครับ Gokai Tachizushi เป็นเซตไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวมาตามกันตรงนี้เลยนะครับ ผมสั่งไว้แล้ว ทุกคนครับมาแล้วมาแล้วเมนูแรก
ทับติ้งกับมือเอามือเอามือเอามือ
โอ้ทูน่า เนื้อฉ่ำๆดูโป่งมาวาซาบิดูไม่ถึง300 บาท900 เยนค่ะ เนื้ออย่างนี้ค่ะโอ้โห จัดสิครับรออะไร คนดูทุกคนดูทูน่าแบบ โอ้โห
ได้กินทูน่าไหมลูก
สุดยอด อร่อยมาก
บอกเลยเดี๋ยวติด เนื้อหวานมากเลยอ่ะ
ชิ้นแบบนุ่มๆเลย นุ่มมาก ชิ้นแบบลายสวยสวย หนาๆแบบ อร่อย ปกตินี่อยู่เมืองไทยผมไม่ค่อยทานซาซิมิทูน่าเลยนะ น้อยมากๆแบบโหติดใจเลยอะติดใจเลยอะไม่รู้หิวหรือเปล่านะ แต่หมดความรวดเร็ว แล้วก็สั่งทูน่าหอยเม่น กับไข่ปลาแซลมอนมาโอ้โหหัวเซ็ตมาเริ่ม แล้วก็สั่งปลาไหลสองคำซูชิปลาไหลสองคำแล้วก็แซลมอน สองคำ มาแล้วแซลมอนสองคำกับอูนางิสองคำ ดูอูนางิสิ โอ้ my god ชิ้นใหญ่มาก หนึ่งสอง สาม
อร่อย บอกเลย
ปลาไหลดีมาก นุ่มเด้งไม่มีก้างเลย โอ้โหมันเห็นโดนเลยโดนเลยโดนโดนใจ อร่อยราคาดีมาก ตาโลกแม่ <laughs> ตอนนี้ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ เราอยู่ร้านอาหารร้านนี้นะ เดี๋ยวเรามาอร่อยกับของกินนี้กันต่อนะ โอตาเตะ
โอตาเตะ
อันนี้ปลาฮามาจินะมันจะมีแดงๆหน่อยนะ เพลินมากๆครับ นั่งรอไปเดี๋ยวก็มากินไปเรื่อยมาปุ๊บ ดูดิมาปุ๊บไม่ถึงแป๊บเดียว เหลือคำสุดท้ายแล้ว 3 เมนูหายไปแล้วเรียบร้อยครับ เมนูเด็กมาแล้วครับ โอ้ยดูดิ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆโอ้โห รวมอูนิ ปูไข่ปลา ลุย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  เดี๋ยวลองอูนิกันก่อนนะว่าหวานนี่แค่ไหนเดี๋ยวดูนะ ชิ้นๆเลยอ่ะ มีกลิ่นนิดๆอร่อยครีมครีมหวานหวานดี สมราคา ในราคา 1,980 เยน ไม่ถึง 600 บาท มาเยอะขนาดนี้หาได้ที่ไหนที่เมืองไทยไม่มี
นี่
จัดจัดจัด
กินดิเดี๋ยวติดใจเอาแล้ว
มาก The best ดูแบบมาแบบเยิ้มๆเลยอูนิอัดแน่น อร่อยเลยว่าร้านเนี้ย recommend สำหรับตัวผมนะ มาอีกเมนูนึงแล้วนะแซลมอนซาซิมิ พัตเตอร์รีวิวให้ป้าหน่อยว่าเป็นไงบ้าง เจ้าตัว
อร่อยมากนะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วลูก แซลมอนซาซิมินะครับซาซิมิ มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคย อูนางิซูชิ อ้าว ให้ดูชิ้นอูนางินะเพื่อนๆดูกับมือผมดิ ดูซูชิอูนางิดูมือครึ่งมือผมแล้วเนี่ย โอ้สุดยอดจริง มันละลาย อูนางิเนื้อแน่นๆร้านนี้นะครับปัก description ไว้ให้อร่อยแนะนำตามพี่ๆใน YouTube มานะครับร้านนี้ไม่ผิดหวัง เยี่ยม การันตี Bill Together บอกเลยว่าดีแนะนำนะครับเป็นมื้อเย็นที่โอ้โหเต็มเหนียวเต็มเหนียวสุดยอด ให้ไปเลย10 เต็ม 10มื้อที่เรากินไปเนี้ยทั้งหมดให้ทายเท่าไหร่ 8,000 เยน 8 3 24 2,000 กว่าบาท เบียร์ 4-5 แก้วเมนูจัดหนักโอ้โห สุดๆขอปิด vlog ในวันนี้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามอยู่ด้วยนะครับในวันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วเจอกัน tomorrow.
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ring my bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ